สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง madam arraya ยี่สิบแปด Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาทำสาคูไส้หมูนะคะ คือจะบอกว่าเป็นคนที่ชอบกินสาคูไส้หมูมากเลยค่ะ มันอร่อยดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกินนะคะ ไปชมขั้นตอนและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนประกอบที่สำคัญหลักๆก็จะมีกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะ หัวหอมสับละเอียด แล้วก็ถั่วลิสงบด แล้วก็หมูนะคะ อันนี้คือหัวไชโป๊นะคะ เราจะใช้เป็นหัวไชโป๊หวาน น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เราไปดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมรากผักชีลงไปเลยค่ะหลังจากที่เราได้กลิ่นหอมๆแล้วเราก็ใส่หมูลงไปเลยนะคะท่านผู้ชม หมูสุกแล้วเราก็ใส่หัวหอมลงไปเลยค่ะใส่หัวหอมแล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะหลังจากนั้นเราก็ใส่หัวไชโป๊ลงไปเลยค่ะ เราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปเลยนะคะ ใส่ไปแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะละลายเอง ใครมีน้ำตาลทรายแดงก็ใส่น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ อันนี้คือมีน้ำตาลมะพร้าวก็เลยใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรง ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆค่ะหลังจากที่น้ำตาลละลายดีแล้วเราก็ใส่ถั่วลิสงลงไปเลยนะคะ ถั่วลิสงบดค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วหวานนะคะ ตามด้วยพริกไทยนะคะ ค่ะเราก็จะได้ไส้ สาคู ไว้ทำสาคูแล้วนะคะ เราจะทิ้งให้เขาเย็นก่อนนะคะเราถึงจะ เอาไปปั้น ทำสาคู ถ้าปั้นตอนที่เขาร้อนๆอยู่มันจะไม่มันจะทำให้มันเป็นน้ำมันจะปั้นสาคูไม่ได้ค่ะ เราต้องรอก่อนรอให้เขาเย็นนิดนึง ค่ะเราก็ได้ไส้สาคูมาแล้วค่ะต่อไปเราก็ไปปั้นสาคูนะคะ ค่ะ ขั้นตอนการปั้นนะคะเราก็ เอาสาคู ที่เราล้างน้ำแล้วนะคะไม่ต้องแช่นะคะแค่ล้างน้ำเฉยๆเพราะว่า ถ้าแช่เดี๋ยวเขาจะเปื่อยค่ะแล้วก็ ปั้นไส้ไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาทำการปั้นสาคูนะคะ ปั้นแบบนี้ค่ะปั้นไปเรื่อยๆนะคะ ก่อนที่เราจะนึ่งนะคะเราก็เอาน้ำมันทาก่อนค่ะ กันไม่ให้ เขาติด ซึงนะคะ ก็วาง สาคูลงไปเลยค่ะ ต้องวางห่างๆนิดนึงนะคะอย่าให้เขาติดกันเพราะว่า ก็มันจะแกะยากค่ะเราต้องวางห่างๆนิดนึง เวลาสุกแล้วมันจะพองขึ้น ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมค่ะแล้วก็ จะทำให้เราแกะออกยาก พยายามอย่าให้เขาติดกันค่ะ เวลานึ่ง ก็เราก็จะนึ่งประมาณสิบห้านาทีนะคะ และเราจะมาดูอีกทีนึงว่า หน้าตาเขาเป็นยังไง เราจะมาเช็คดูอีกทีนะคะ โอ้ สีสันสวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม เห็นไหมคะสุกแล้วค่ะ เราจะเอาออกเลยนะคะ เราจะเจียวกระเทียมด้วยไฟอ่อนๆเพื่อที่ว่าจะโรยหน้า สาคูนะคะ เราทำเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ uh, how you think they look like?
สาคูไส้หมู. Look good. Look wonderful. สาคูไส้หมู.
Yeah, อ่ะ you try one.
Yeah. Have pork and um
Peanut.
peanut and other things too. Cheers, cheers, cheers. Hold on.
<laughs>
See? Look at that. Look nice. อร่อยมาก Mmm. Very good. Special dish made. My wife is amazing chef. Huh?
ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
Bye bye. See you next time. Hit like and subscribe. Chef Araya, Madam Araya twenty-eight channel. สวัสดีครับ.